บ้านนั้นมีอยู่มากมายหลากหลายรูปแบบหลากหลายระดับ ซึ่งแต่ละที่นั้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไป และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 บ้านที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 เพนส์มอร์ บ้านที่มีชื่อว่าเพนส์มอร์หลังนี้ตั้งอยู่ในรัฐมิสซูรีของสหรัฐอเมริกา มันเป็นบ้านที่มี 5 ชั้น 13 ห้องนอน 14 ห้องน้ำ มีพื้นที่ทั้งหมด 6,700 ตารางเมตร ซึ่งความพิเศษของบ้านหลังนี้อยู่ที่โครงสร้างอันแข็งแกร่งของมัน มันมีผนังที่หนา 12 นิ้ว ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อแผ่นดินไหว พายุทอร์นาโด กันกระสุนได้ และสามารถต้านทานแรงกระแทกจากระเบิดได้ ซึ่งความแข็งแกร่งระดับนี้ ประเมินกันว่ามันน่าจะอยู่ได้ยาวนานถึง 2,000 ปี และบ้านหลังนี้ก็เป็นของชายที่มีชื่อว่าสตีเวน ฮัฟผู้ที่เป็นทั้งนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์และเจ้าหน้าที่ CIA อันดับที่ 9 The One The One เป็นบ้านของชายที่มีชื่อว่านายเนียมี ที่มีอาชีพเป็นผู้ผลิตภาพยนตร์และนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มีพื้นที่ 6,875 ตารางเมตร มี 20 ห้องนอน 30 ห้องน้ำ ภายในบ้านมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งมีขนาด 465 ตารางเมตร มีสระว่ายน้ำ 4 สระ มีโรงจอดรถที่สามารถจุได้สูงสุด 30 คัน มีโรงภาพยนตร์ IMAX หรือแม้แต่ไนท์คลับขนาด 790 ตารางเมตรก็ยังมี อันดับที่ 8 วิลล่าเลโอโปดา บ้านหลังนี้ก่อสร้างขึ้นมาในช่วงปี 1929 ถึงปี 1931 ตั้งอยู่ที่ชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศส ออกแบบโดยสถาปนิกชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าออกเดนคอตแมน junior มันมีพื้นที่ 7,432 ตารางเมตร มี 11 ห้องนอนและ 14 ห้องน้ำ ซึ่งนอกจาก location และความสวยงามอลังการของมันแล้ว ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 นั้น มันยังถูกใช้ในฐานะของโรงพยาบาลทหารอีกด้วยซึ่งในปัจจุบันมันก็อยู่ภายใต้การครอบครองของมหาเศรษฐีชาวรัสเซีย โดยได้มีการประเมินกันว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีมูลค่าปัจจุบันอยู่ที่ 500 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ 7 ลาลิเวอรี่ ลาลิเวอรี่ตั้งอยู่ที่ปาล์มบีชของรัฐฟลอริดา ครอบครองโดยซีเดลมิลเลอร์ที่เป็นเจ้าของบริษัท Matrix Essential มันมีพื้นที่ 7,862 ตารางเมตร ตั้งอยู่ใน location ที่ดีมากๆ ด้วยความที่มันมีบรรยากาศที่สวยงาม ทำให้บ้านหลังนี้ถูกใช้เพื่อจัดงานอีเวนต์และงานการกุศลต่างๆ อยู่บ่อยครั้ง โดยในพื้นที่ปาล์มบีชมันเป็นโซนที่มีราคาอสังหาริมทรัพย์ที่สูงมากๆ ซึ่งในกรณีของลาลิเวอรี่นั้น ในปี 2019 ได้มีข่าวออกมาว่านายซีเดลมิลเลอร์ได้ขายมันออกไปในราคา 111 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งน่าจะเป็นสถิติสูงสุดในรัฐฟลอริดา อันดับที่ 6 วิธานเฮิร์ส